ไม่รู้ว่าไม่ทราบว่าท่านใดมีเคยเจอปัญหาอย่างนี้บ้างนะครับ กระเบื้องปูพื้น ตอนแรกเดินไปเป็นยวบ ยวบเป็นจุดเป็นจุดเป็นแผ่นๆนะครับ แล้วเมื่อเช้านี้เสียงดังปุ๊กกุ๊กกุ๊กคล้ายเสียงกระเทาะแล้วก็เด้งขึ้นมาอย่างนี้ครับ เด้งขึ้นมา ส่วนบางแผ่นข้างในนะครับ แล้วเราเหยียบไปใน ก็ยัง รู้สึกว่ายุบยุบอยู่นะครับ เวลาเราหย่อนเท้าลงไปเหยียบเนี่ยบางแผ่นมันจะรู้สึกยวบยวบอยู่นะครับ หลายแผ่นนะครับ มันที่กระเทาะขึ้นมาอย่างนี้ แผ่นนี้ก็ยวบนะครับแล้วจนแตก หลายแผ่น ถ้าเรามองไปนี่โอ้ยไม่เห็น ถ้าเรามองจากข้างนอกเข้ามานะก็จะเห็นเงง ถ้ามองจากข้างนอกนู้นเข้ามานะครับ เห็นโก่งขึ้นมา เยอะหลายที่นะครับ หลายแผ่นนะครับ นี่เราก็เลย ผมก็จะลองดึง แผ่นที่มันกระเทาะออกมาแล้วนี่ออกนะครับ ไม่ทราบว่าเป็นเพราะอะไรนะครับ แต่ที่เห็นจุดหนึ่งก็คือไม่เต็มนะครับ นี่คือ ไม่เต็มนะครับ นี่ แล้วปูนนี่ เขาออกง่ายไม่ไม่ทราบว่าเขาใช้ปูนที่ เกรดต่ำหรือเปล่าไม่รู้นะครับ เพราะมันไม่ มันไม่ยึดเกาะกับแผ่นกระเบื้องนะครับ มองไปอย่างนี้จะเห็นโก่งนะครับ โก่งเป็นแนวยาวไปเลยครับ ถ้าท่านใดที่เจอปัญหาอย่างนี้ ช่วยคอมเมนต์แนะนำด้วยนะครับแต่ยังไง ก็ต้องให้ช่างมาทำให้แต่ยังไงก็คอมเมนต์นี้ก็จะได้ไปทำเป็น ประกอบคลิปที่จะ แชร์ให้ ท่านอื่นๆที่เจอปัญหาได้แก้ได้นะครับแต่เรายังไงตอนนี้เราไม่รู้เราต้องเอาช่างมาทำนะครับ เมื่อทำเสร็จแล้วจะ ถามช่างแล้ว วิธีป้องกันและวิธีการดูก่อนที่เขาจะปูนี่ทำยังไง ถามช่างและแชร์ให้เพื่อนๆมวลมิตร ได้รู้วิธีป้องกัน ตอนเริ่มต้นทำนะครับ คลิปนี้ขอบคุณมากครับที่ติดตามครับ เพิ่มเพิ่มเติมนะครับ คือกระเบื้องนี้เพิ่งปูได้ สามปีสามปีกว่าๆนะครับ ยังไม่นานเท่าไหร่นะครับ โก่งไปถึงนู้นกลางบ้านเลยนะครับรอยโก่งนะครับ เพิ่งสามปีเองนะครับ